เสียงระฆังคือเสียงสวรรค์นะคะ ดังกังวานเลยค่ะ วันหยุดก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดหัวลำโพงนะคะ ที่นี่วัดหัวลำโพงค่ะ ก็มาทำบุญ ไหว้พระขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เพื่อนๆค่ะ หยุดช่วงหยุดปีใหม่เนาะค่ะ ก็มีผู้คนมาทำบุญกันเยอะมากเลยนะคะ คนหลายหลายค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่วัดหัวลำโพงนะคะ เป็นช่วงปีใหม่ด้วยเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงปีใหม่เนาะค่ะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะค่ะ เริ่มต้น พุทธศักราชใหม่เนาะค่ะ ก็ทำบุญนะคะ มามุมนี้ก็จะมีกระทงหลากสีเนาะค่ะ เป็นการทำบุญ จุดเทียนกระทงประจำวันเกิดนะคะ ก็จะมีแต่ละสีมีทุกสีประจำวันเกิดเนาะค่ะ
ใช่เราขึ้นไปดูข้างบนไหม
นี่เลยค่ะกระทงประจำวันเกิดนะคะ ที่วัดหัวลำโพงก็จะมี ทั้งพระจีนแล้วก็พระไทยเนาะค่ะ มีเทพเจ้าเนาะค่ะ
นั่นน่ะตรง ก็ตรงไหนที่เป็นพระก็จุดธูปไหว้พระกันไป
มีมามุมนี้ก็จะเป็นพระจีนนะคะ และนี่ก็จะเป็นองค์ท้าวจตุคามเนาะค่ะ ก็แล้วแต่จะศรัทธา แล้วแต่ผู้คนศรัทธาเนาะค่ะ ที่จะกราบไหว้เนาะค่ะ ก็มาที่วัดหัวลำโพงก็แบบ เลือกไหว้ตามศรัทธาเลยเนาะค่ะ มุมนี้ก็จะเป็น มุมถวายสังฆทานเนาะค่ะ มีพี่น้องมาทำบุญกันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าก็เป็นช่วง ปีใหม่เนาะค่ะ ปีใหม่ก็ จิตใจผ่องใสทำบุญเนาะค่ะ ทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความสบายใจ ทำบุญแล้วมีความสุขทางใจเนาะค่ะ ก็ ส่งผลให้สุขภาพกาย ดีด้วยนะคะ มามุมนี้ก็มีฆ้องใหญ่เนาะค่ะพี่น้องมีฆ้องมีกลองใหญ่ มีพระประจำวันเกิดเนาะค่ะ พระประจำวันเกิดแต่ละวันแต่ละวันเนาะค่ะ พระนอนก็ประจำวันอังคารเนาะค่ะ ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ ก็ขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย ดูสิคะรถหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามาทำบุญที่วัดหัวลำโพงนะคะ มาโซนนี้มุมนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ ก็มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรได้นะคะ ขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมนะคะ ที่มาติดตามรับชมก็ขอให้มีความสุข สวัสดีเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าค่ะ